สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ พบกันอีกแล้วนะคะกับชาญชัยแท็กเตอร์นะคะ วันนี้ทางร้านรีวิวปิดการขายสินค้าภายในร้าน 3 รายการนะคะ เริ่มที่รายการแรกกันเลยนะคะ เป็นโครงสยามคูโบต้า NC 131 NC 131 ตัวนูนนะคะคันนี้นะคะ สีม่วงเลยนะคะ แบบแปลงดุมล้อ แปลงตัวขึ้นสายพานนะคะ ลูกค้าเบรกนอกนะคะ วินหน้า 8 คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 26,500 บาทนะคะ ลูกค้าออนไลน์จากอำเภอพานจังหวัดเชียงรายนะคะ ลูกค้าออนไลน์นะคะ จากอำเภอพานจังหวัดเชียงรายนะคะ เดินทางมาซื้อสินค้าถึงร้านชาญชัยแท็กเตอร์ของเราเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจสินค้าโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ 0946022291 ร้านชาญชัยแท็กเตอร์จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ สินค้าตรวจเช็คให้พร้อมใช้งานนะคะ ลูกค้าสีสันสวยงามตรงปกแน่นอนนะคะ ร้านของเราตั้งอยู่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ แล้วก็รายการที่ 2 นะคะ เป็นโครงสยามคูโบต้า NC 131 เกียร์กลางตัวนูนเหมือนกันนะคะ แต่คันนี้ลูกค้าเอาครบชุดเลยนะคะ โครงพร้อมบังโคลนใหม่ TTK แล้วก็ล้อซิ่งนะคะ ชุดนี้นะคะ โครงพร้อมบังโคลนแล้วก็ล้อซิ่งจะอยู่ที่ 39,000นะคะ แบบแปลงดุมล้อแปลงตัวขึ้นสายพานเหมือนกันนะคะ ใส่ตัวยกคางเดิมด้วยนะคะ ลูกค้า คันนี้ลูกค้าจากอำเภอโพทะเลจังหวัดพิจิตรนะคะ ชุดนี้ 39,000 บาทนะคะ 39,000 บาทนะคะ โครง NC 131 เกียร์กลางตัวนูน บังโคลนใหม่ TTK ค่ะ แล้วก็เป็นล้อซิ่งใหม่นะคะ ลูกค้าจากจังหวัดพิจิตรนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ เดินทางมาซื้อสินค้าถึงร้านชาญชัยแท็กเตอร์ของเราเลยนะคะ ชุดนี้ค่าตัว 39,000 โครงบังโคลนใหม่ห่อเรือ TTK แล้วก็ล้อซิ่งนะคะ ล้อก็สามารถเลือกสเปคได้เลยนะคะ ลูกค้าว่าอยากได้สเปคไหนนะคะบังโคลน 5,500 ล้อ 6,500 นะคะ เฉพาะโครงอยู่ที่ 27,000 NC 131 เกียร์กลางตัวนูนนะคะ ใส่ตัวยกคางเดิมให้ด้วยนะคะ เช็คให้พร้อมใช้งานเลยนะคะ ลูกค้าออนไลน์จากอำเภอโพทะเลจังหวัดพิจิตรนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ จะมาดูสินค้าตัวจริงลูกค้าปักหมุดได้เลยนะคะ ชาญชัยแท็กเตอร์นะคะ แล้วก็รายการที่ 3 นะคะ เป็นโครง NC 131 เกียร์กลางเหมือนกันนะคะ คันนี้นะคะเป็นเสื้อ SCI นะคะ เสื้อตัวใหม่ล่าสุดเลยนะคะ เสื้อ SCI นะคะ คันนี้จัดส่งลูกค้าออนไลน์อำเภอเมืองจังหวัดชัยนาทนะคะ จัดส่งลูกค้าออนไลน์อำเภอเมืองจังหวัดชัยนาทนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ชุดนี้นะคะจบไปที่ 35,000 บาทนะคะ แบบแปลงดุมล้อแปลงตัวขึ้นสายพานนะคะ ลูกค้าใส่ตัวยกคางเดิมพร้อมบังโคลนห่อเรือใหม่ TTK นะคะ ชุดนี้นะคะ 35,000 บาท เป็นโครงสยาม NC 31 เกียร์กลางเป็นเสื้อ SCI นะคะ เสื้อตัวใหม่ล่าสุดเลยนะคะ จัดส่งลูกค้าออนไลน์อำเภอเมืองจังหวัดชัยนาทนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่ไว้ใจสั่งซื้อสินค้าออนไลน์จากร้านของเราสั่งซื้อสินค้าออนไลน์ ปลอดภัยได้รับสินค้าแน่นอนสินค้าสวยตรงปกไม่จุกตาต้องที่ร้านชาญชัยแท็กเตอร์ จังหวัดกำแพงเพชรของเรานะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ 0946022291 ร้านชาญชัยแท็กเตอร์ จังหวัดกำแพงเพชรสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ